สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สาม นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นต่อกันในส่วนของ Area ที่หนึ่งนะครับ ด่านที่ หกถึงสิบ กันนะครับ เดี๋ยวอ้าวเรายังไม่ได้เปลี่ยนปืนนะครับเปลี่ยนแม่มก่อนครับ พอดีนี้พี่ทำเนื้อเรื่องไว้นะครับอืมมันก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนปืน เปลี่ยนเป็นปืนกระบอกนี้ครับ จริงๆใช้ลูกซองก็ได้นะเออเอาลูกซองบ้างไหม ไปเออเดี๋ยวค่อยลองดีกว่าด่านไหนที่มันเยอะๆเดี๋ยวค่อยลองลูกซองกันแล้วกันเอา เอาแบบทีละนัดครับชอบฟาร์มเสียวซ่านสถานหัวใจ นะครับเราก็ไปกัน โจะ โจะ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  กดโคตรมันนะ กดถอยหลังอะนะ เออมา ญาติไปใครมาเราไม่ว่ากันหรอกอ้าว ยืนหน้าหน้าเกรียนนี่เอาลูก เอาปืนพกไปแดกดีครับพี่ ฟับ อ้าว โทษทีเฮียปืนลั่นกูไม่ได้ตั้งใจ จะรีบไปไหนฮะเฮีย อืมจะรีบไปไหนของมึง โอเคโอ้ยเดี๋ยวไป เราก็ไปต่อกันนะครับกับด่านที่ เดี๋ยวเจ็ดนะครับ โอ้ยคัน ทำไมมันคันแบบนี้ เออกูไม่ชูดมึงอยู่แล้วแหละ บอกแล้วมึงรอดมาได้ไงวะ My House Full of Zombie แต่ภาคนี้ตัวซูมมันไม่ค่อยโอเคเหมือนภาคสี่นะพออัปเกรดโมดูลแล้วเปลี่ยนเป็นลำกล้องซูมง่ายขึ้นนะภาคสี่ แต่ต้องเสียบูปินนะนะอืม โอเคครับเราก็ไปต่อกันด่านที่ แปดกันเลยนะครับ โจะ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 กดถอยยับ มีซุยว่าผู้รอดชีวิตตรงไหนกูเห็นไม่เห็นจะมี อะไรเจ๊อะไรมายืนอะไรข้างบนหัวกูเนี่ย ไม่มีมารยาทซะเลยเรานะอืม ยืนค้ำหัวได้ไง โอ้น้ำพุ่งกระจายนะครับ ปุ๊ดปั๊ดปุ๊ดปั๊ด แล้วแมงโฆษณาก็ขึ้น ไปครับ เราก็ข้ามครับ เรา จังหวะนี้เราเล่นเกมครับ คนส่งคนสวยกูก็ไม่ดูครับ จังหวะนี้ ไม่สนทั้งนั้นครับ กูลุยอย่างเดียวตอนนี้ เดี๋ยว ด้านไหนเก้า โอเคครับ นี่ก็เหมือน ประคองตัวให้รอดถึงด่านสิบนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ประคองตัวให้อยู่ได้ถึงหนึ่งนาทีนะครับ โอเค จะรีบวิ่งไปไหน อื้อหือ รับกระสุนตุกก่อน หัวล้านล้านจิ้งหมิง ทำไมมันเดินคอปัดปัดวะไม่ จะยิงก็เลยยิงไม่โดน มาได้ทุกคนได้ทุกตัวจังหวะนี้ แถมให้มึงด้วยตัว <laughs> ก่อนจบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่ขอทำธุระแป๊บ โอเคครับ เราก็กลับมาต่อกันนะครับ กับด่านที่สิบนะครับ โอ้ย ทำไมมันคันงี้วะเนี่ย อะไรกัดเนี่ย โอ้ พอลำขายตัวโยกคอไปโยกคอมา มันทำให้เรายิงวึดนะ อือหือ เอาวิ่งไปสักใกล้ขนาดนี้ คน คนบ้าหรือคนโง่วิ่งเข้าหาซอมบี้ กูไม่เข้าใจมึง ลุกมาก็นอนต่อเลยลูก พงกหัวขึ้นมา อืม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ Zombie Frontier สาม นะครับ ใน Area ที่หนึ่งนะครับ ด่านที่ หกถึงสิบ นะครับ เป็นไงครับ ถ้าเรามีปืนแรงมันก็เล่นไม่ยากอะเนาะก็อย่างที่พี่บอกไปอะไรนะ เห็นไหมครับ มันไม่ได้ยากนะ เทียบกับภาคสี่เอ้ยจะเห็นเลยนะครับว่าแม่งคนทำเกมนี่หัวกระดวยมาก ต้องมีบูปินอะไรสารพัดไอ้ใครที่บอกทองพอพี่ถามครับ เดี๋ยวพอมึงใช้ปืนห้ายิ่งถ้าเป็น เอฟ สองพันเงี้ยพี่บอกเลยครับบูปินพี่นี่ต้องเผื่อแล้วแหละ น่าจะต้องซื้อแพ็กเกจตัว หมื่นสองพัน นะครับ เจ็ดสิบห้าแผ่น พอดูไม่น่าจะพอนะ ไอ้พวกปืนที่มันใช้ได้หลายด่านมันใช้บูปินเยอะนะ พี่เคยให้ดูอย่าง ของพี่แม่งขนาดว่าปืนทายยี่สิบเอ็ดนะครับ จะอัปเกรดแค่ตัว muzzle นะใช้สองร้อยบูปิน โอ้พ่อตายยังดีนะ ไอ้สีฟ้าหาได้แต่สีแดงเนี่ยหายากนะ ถ้าไม่ให้ตามด่านก็คือต้องต้องเก็บจาก Defense State นะครับ ซึ่งมันกว่าน้องจะไปไกลก็เยอะพอสมควรเลยนะ นั่นแหละครับ อย่างที่พี่บอก ใครวางแผนไม่ดีเล่นด่านห้าก็จุกอะครับ อย่างพี่ถามทำไมพี่ถึงไม่รีบดันไป เพราะว่าพี่รอปืนแรงๆดีกว่า มันเล่นแล้วเราเล่นง่ายไง ไม่ต้องเปลืองเลือดไว้เอาเลือดเก็บไปใช้ด่านห้าทีเดียวเลย ของมีอะไรเดี๋ยวเราไปประเคนกันตรงด่านห้าเลยครับ เพราะด่านห้ามันปืนมันก็ได้แค่นั้นแหละ ยกเว้นว่าน้องมีปืนด่านหกอะนะ คือพี่ต้องบอกเลยไอ้ Zombie Frontier สี่ภาคนี้ทำมาพี่ว่าค่อนข้างกากนะ คือ ภาพเออสวยดีอะไรดี แต่มึงเพิ่มประสิทธิภาพซอมบี้เยอะเกินไปบอกว่ามันมันไม่จำเป็นขนาดนั้นไงคือ หิวเงินนะประมาณว่างั้นแหละ ถ้าถามว่ามีภาคห้าพี่จะเล่นไหมพี่คงขอบายครับ อืมเพราะว่าดูแนวทางการทำของบริษัทนี้แล้วเออเฮงซวยวะ <laughs> กูพูดตรงๆ แต่เออโอเคครับในเมื่อเราทำมาแล้วเราก็ต้องทำให้จบอ่ะเนาะ ไปให้สุดครับไปให้สุด แต่อาจจะต้องใช้เวลานะครับ อย่างที่บอกปืนก็แพงเวอร์ บอกภาคนี้ว่าแพงบอกยังแพงสู้ภาคภาคสี่ไม่ได้ครับภาคสี่นี่คือน้องต้องใจเย็นๆก็ค่อยเก็บไปนะครับ ไม่ต้องรีบ อย่างพี่ก็เล่นเลยนะครับ เล่นเรื่อยๆนะครับ ขนาดรีเวลร้อยแม่งกูยังอยู่ดัน <laughs> คือพี่ไม่ได้รีบไปแหละจริงๆรีบไปก็ไปได้แหมคนเราไป แต่พี่ว่า save เลือดไว้ก็ดีครับ เราเอาไว้ใช้ด่านห้าดีกว่าเพราะเราสายฟรี อย่างที่บอกครับ อย่างภาคเนี้ย ถ้าน้องดูดีๆครับ ถุงเลือดนี่เยอะมากเลยนะ ระเบิดนี่แจกแม่งวันละรอบวันละลูกอะครับเห็นไหมครับ ถุงเลือดสามสิบบล็อกอะไรพวกนี้เยอะอยู่นะ เห็นไหมครับ มันเยอะไง อืม นี่พี่กดใช้ไปบ้างแล้วแหละ โหแม่งกระป๋องสี่เจ็ด แต่รู้สึก ภาคสี่นี้กระป๋องพี่มีประมาณสองสามร้อยอันนะ จริงๆ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ Zombie Frontier สาม นะครับ ใน area ที่หนึ่งด่านที่หกถึงสิบนะครับ เป็นไงครับ ใครว่าสนุกไหม มันก็เล่นไม่ยากนะ แบบเล่นคลายเครียดดีนะ แต่ถ้าเล่นเอาเครียดพี่แนะนำภาคสี่เลยจ้ะ อืม ก็ถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามมาได้นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆพี่ก็จะมาอัปเดตให้นะครับ อ๋อสำหรับ Into the Dead สอง นะครับ บางคนก็ถามพี่ไม่ได้ทำยังทำอยู่ครับ ถ้าใครไปดูพี่ก็ยังเล่น Daily Carnage อยู่นะ แล้วก็เก็บฟาร์มไปแต่ว่ามันไม่มีอีเวนต์ใหม่ๆครับ พี่ทำก็กลัวน้องๆจะเบื่อกันอะไรเงี้ย พี่ก็เลยหยุดดีกว่า แต่ถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวพี่ก็จะมาลงให้นะ ยังไงก็ อดใจรอกันได้เลย ยังไงก็พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ